Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
อรุณสวัสดิ์เช้าวันพุธครับพี่น้องทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกับผมมิสเตอร์แซมนะครับ ผมรู้สึกว่าไม่ได้ทำวิดีโอ2วันแล้ว <laughs> เนื่องจากว่าเวลามันไม่ค่อยมีนะครับ พอมีเวลาผมก็จะได้นำเอาวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมครูบาอาจารย์สายจังหวัดนครสวรรค์และในจังหวัดใกล้เคียงมาให้กับพี่น้องได้ชมนะครับ อย่างเช่นวันนี้ผมก็จะได้นำเอาวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมนะครับที่สร้างในยุคประมาณปีพ.ศ. 2480 กว่าๆนะครับ หรือว่าในยุคสงครามโลกปีพ.ศ. 2485 เอามาให้กับพี่น้องได้ชม รูปแบบนะครับ ก่อนจะเข้าสู่เรื่องราวตรงนี้นะครับพี่น้องท่านใดที่ มีข้อมูลมีเรื่องราวที่อยากจะพูดคุยกับผมหรืออยากจะ เข้ามารู้จักกับผมนะฮะก็ มาทางเบอร์โทร 0863529656 นะครับ หรือพี่น้องท่านใหม่ๆเนี่ยก็ เมื่อฟังจบแล้วเนี่ยเมื่อดูจบแล้วถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาเรียนรู้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดวิดีโอที่ผมได้ทำอยู่เป็นประจำตอนนี้ก็ประมาณ1,000 กว่าวิดีโอไปแล้วนะครับแต่พี่น้องสามารถดูย้อนหลังได้นะครับว่ามีวัตถุมงคลหลากหลายรูปแบบเลยทีเดียวนะฮะส่วนมากก็จะเป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับทุกรูปแบบทุกยุคคำว่าทุกยุคนี่ต้องอยู่ในยุคหลวงพ่อเดิมนะฮะยุคต้นยุคกลางยุคปลายของหลวงพ่อเดิมอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ พอหลุดจากยุคหลวงพ่อเดิมมาแล้วเราก็ไม่ได้เรียกว่าเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะฮะเป็นมีดยุคลูกศิษย์นะประมาณนั้นนะครับ โอเคครับมาสู่เรื่องราวตรงนี้ พี่น้องวันนี้ผมจะได้นำเอาเหรียญและแหวน ลงยาของหลวงพ่อเดิมมาให้กับพี่น้องได้ชม รูปแบบ ว่ามีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับ ในยุคประมาณปีพ.ศ. 2480 กว่าๆเนี่ยนะครับหรือปี 85 86 87 88 เป็นต้นมาเนี่ย ยุคนี้ ทางวัดหรือว่า ทางวัดนี่สร้างออกมาหลายรุ่นมากครับ บางรุ่นเนี่ยไม่เคยเห็นด้วยซ้ำเพราะความหายาก จะยกตัวอย่างอย่างเช่น เหรียญโล่เนี่ยเราพบน้อยมากนะเหรียญโล่หน้าหมวกนี้นะพบน้อย แบบมีห่วงแบบมีเข็มไม่มีเข็มเนี่ย เราพบน้อยมากนะครับจนพี่น้องท่านใหม่ๆปัจจุบันเนี่ยไม่รู้จักเลย บางรุ่นก็เป็นเหรียญ ลงถมนะฮะเหรียญลงถมนี้มีหลากหลายรูปแบบ เราจะรู้จักเฉพาะบางรูปแบบนะฮะบางรูปแบบเท่านั้น หรือเหรียญลงยานี่ก็หลากหลายรูปแบบ งดงามนะครับเราก็รู้จักเป็นบางรุ่นนะครับ ดังนั้นวันนี้ผมจะได้นำเอาเหรียญเหรียญหนึ่งนะที่ วงการไม่รู้จักนะวงการไม่รู้จักเลยนะครับ เหรียญนี้ นะครับ วงการไม่รู้จักทั้งหมดนี้นะผมได้มาจากตระกูลที่เรียกว่า เป็นตระกูลลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมโดยตรงนะฮะ แล้วก็ ไม่ใช่เซียนพระไม่ใช่อะไรเพราะท่านเก็บมาตั้งแต่ในสมัยที่ท่านมีชีวิตอยู่นะครับ ท่านที่เก็บเนี่ยนะครับ อายุน้อยกว่าหลวงพ่อเดิมแค่เพียง14ปีเท่านั้น และท่านก็เสียไปเมื่อประมาณปีพ.ศ. 2510 กว่าๆนะครับตอนนี้ก็ ประมาณ50กว่าปีแล้วที่ท่านเสียไปแล้วก็วัตถุมงคลที่ท่านเก็บมาไว้เนี่ย ท่านจะเก็บไว้ในห้องพระของท่านทั้งหมดนะฮะ เก็บไว้ในห้องพระไม่ได้ออกไปไหนเลยแล้วก็มีพระ ในยุคปีพ.ศ. 2400 กว่าๆเนี่ยหลากหลายครูบาอาจารย์เพราะว่าท่านไปทำนุบำรุงวัดโน้นวัดนี้เยอะนะครับและก็เป็นผู้ปกครอง บ้านเมืองในยุคนั้นด้วยจึงถือว่า เป็นผู้ที่มีวัตถุมงคลเยอะมากๆที่บ้านนี้และก็เป็นผู้ที่ใกล้ชิดหลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่าเป็นผู้ใกล้ชิดหลวงพ่อเดิมเป็นอย่างมาก นะครับเรียกว่าเป็นศิษย์ คนต้นๆนะฮะเป็นศิษย์ยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมนะฮะนี่ แล้วก็เป็นศิษย์หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าด้วย วัตถุมงคลทั้งหมดท่านเก็บมาทุกรูปแบบนะครับทุกรูปแบบตั้งแต่ยุคต้นยุคกลางยุคปลายและท่านยังได้สร้างวัตถุมงคลไว้จำนวนอีกมากมาย ที่เป็นชื่อของท่านด้วยนะที่เป็นชื่อของท่านด้วย อย่างเช่นผ้ายันตะกรุด นะผ้ายันตะกรุดมีดหมอ และอื่นๆอีกเยอะนะฮะอื่นๆอีกเยอะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง เป็นอีก ชุดหนึ่งนะที่ผมนำมาให้ท่านได้ชมเป็นชุดที่ได้มาจากบ้านท่านและเป็นชุดที่มี ที่มาที่ไปชัดเจนนะครับ เหรียญนี้เราอาจจะไม่เคยเห็นนะครับเหรียญนี้เราอาจจะไม่เคยเห็น เมื่อสมัยหลายปีก่อนนู้น เมื่อสมัยหลายปีก่อนนู้นผมเห็นคนนำมาขายใน เอามาปล่อยในเน็ตเนี่ยนะครับ เนื่องจากว่าไม่มีคนรู้จัก นะครับ เขาเลยเช่าไปในราคาไม่กี่บาทเองนะ เช่าไปในราคาไม่กี่บาทนะครับ แต่บอกเลยว่าเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญที่ สร้างในยุคประมาณปีพ.ศ. 2485 อาจจะสร้างมาน้อยมากที่เราไม่เคยเห็นรูปแบบเลยนะครับ ทีนี้พี่น้องท่านใหม่ๆเนี่ยถ้า ท่านไปพบเหรียญแบบนี้ อยู่ในสถานที่ใดก็แล้วแต่นะครับ ไม่ว่าเขารู้จักหรือไม่รู้จักไม่ว่าเขาจะมีในตำรับตำราหรือไม่มีเนี่ย พี่น้องไม่ต้องใส่ใจ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ถูกสร้างในยุคประมาณปีพ.ศ. 2485 สร้างไว้ไม่เยอะ เราจึงไม่ค่อยได้เห็นนะครับหลากหลายเหรียญนะฮะหลากหลายรุ่นที่ในยุคประมาณปีพ.ศ. 2485 นั้น ออกมาเยอะแล้วเราไม่ค่อยรู้จักนะแล้วรูปร่างแปลกๆเป็นเหรียญลงยานี่แหละครับรูปร่างแปลกๆหรือเหรียญลงถมนะครับ รูปร่างแปลกๆก็ยังมีอีกเยอะนะในยุคประมาณปีพ.ศ. 2480 กว่าๆนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญเหมือนเหรียญหน้าหมวกนั่นแหละนะครับเหมือนเหรียญโล่นั่นแหละนะครับ ก็คือ การปั๊มไอ้ตรงนี้เป็นคนละส่วนกันนะครับตัวเหรียญกับองค์หลวงพ่อเดิมเนี่ยเขาปั๊มรอยองค์มานะครับเฉพาะอันเนี้ยปั๊มรอยองค์มา แล้วนำมาติดนะแล้วนำมาติดอย่างนี้ เนี่ยมาติดอย่างนี้นะครับ เนี่ยเขานำมาติด ก็คือระหว่างตัวเหรียญกับองค์หลวงพ่อเนี่ย ถูกปั๊มขึ้นมา แล้วปั๊มออกมาแปะไว้ใน ตลับฝีผึ้งก็มี แปะไว้ในเหรียญหน้าหมวกก็มีหรือว่าเหรียญโล่ก็มีและอีกหลายๆอย่างนะครับ รูปหล่อรอยองค์เนี่ยจะไปแปะอยู่แม้กระทั่งเครื่องใช้ไม้สอยที่เป็นพวกลังพวกกล่องนะเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเอามาเป็นกล่องนะครับ ที่เขานำไปติดนะครับ นี่แบบนี้ แบบนี้ เป็นเหรียญเงิน แล้วก็ปั๊มแล้วเขานำมาติดไว้ที่เครื่องใช้ไม้สอยอย่างนี้นะครับอันนี้เป็นกล่องนะ เป็นกล่องที่ เดี๋ยวผมขอให้ท่านดู กล่องแบบนี้ นะฮะเป็นกล่องอันนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นอะไรเป็นพวก อะไรนะเขาเรียกว่า กาบใบลานหรือกาบอะไรประเภทนี้นะครับ เนี่ยแบบเนี้ย แล้วก็อันนี้มันเก่านะอันนี้มันเก่านะครับ เนี่ย เขาปิดทองไว้ ใช่ไหมครับ แล้วลงเหล็กจานอักขระไว้เต็มไปหมดนะครับนี่ อักขระจานเนี่ย อาสังวิสุโรปูสะภูพะเนี่ย นะครับเนี่ยจานไว้อย่างนี้นะครับ แล้วนี่ก็เป็นลายมือ ท่านดูนะ ท่านดูลายมือที่ชัดเจนมากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู ลายมือหลวงพ่อเดิมนะครับ อันนี้เป็นลายมือหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่ แบบนี้เขาเรียกว่าพุทธซ้อนยันพุทธซ้อนนะครับเราไม่ค่อยได้เห็นแต่จะเห็นในเสื้อยันนะฮะยันพุทธซ้อน แต่เนี่ยเป็นลายมือหลวงพ่อเดิมเห็นไหมครับเนี่ยยันหลวงพ่อเดิมแบบนี้ที่ท่านจารไว้ในผ้ายันเสื้อยัน นะฮะอันนี้ลายมือหลวงพ่อเดิมนะเห็นไหมครับ เป็นกล่องนะครับเป็นกล่อง อันนี้ก็คือลายมือหลวงพ่อเดิมเห็นไหมครับ เนี่ยเครื่องใช้ไม้สอยแบบเนี้ยเราไม่เคยเห็นนะครับเราไม่เคยเห็นแต่จะมีอยู่ในตระกูล ลูกศิษย์ลูกหาที่เขาเก็บกันไว้อย่างดีนะครับ เป็นของเขาเรียกว่าเป็นกล่องใส่ คล้ายๆกระติบข้าวแต่ไม่ใช่กระติบข้าวนะครับสำหรับใส่วัตถุมงคลสำหรับใส่อะไรพวกเนี้ย สมัยก่อนเขาทำเอาเกี่ยวกับเรื่องเครื่องใช้ไม้สอยอะไรพวกเนี้ยนะครับเอาไว้ใส่ของนะเอาไว้ใส่วัตถุมงคลเอาไว้ใส่ เงินไว้ใส่อะไรเนี่ยเป็นกล่องนะฮะแล้วก็หลวงพ่อท่านจารไว้ให้ นะครับ นี่กล่องแบบนี้หลวงพ่อจารนะครับ ท่านจะจารให้กับ คนที่ใกล้ชิดนั่นแหละนะครับคนที่ใกล้ชิดหลวงพ่อเนี่ยนะนี่อย่างเช่นท่านเนี้ย นะอันนี้ก็ได้มาจากตระกูลเดียวกัน ตระกูลเดียวกันนะครับ ตอนนี้ที่จะให้ดูก็คือให้ดูตัวนี้ รูปหล่อเขาเรียกว่าปั๊มรอยองค์อันเนี้ย นะฮะเขาจะนำไปติดไว้ตามกล่องมั่งลังมั่ง เครื่องใช้ไม้สอยอะไรต่างๆมั่งในเหรียญ ที่เป็นเหรียญอาร์มก็ดี เป็นเหรียญหน้าหมวกก็ดีนะครับ แม้กระทั่งเหรียญนี้ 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 ก็เป็น รูปหล่อแบบนี้นะครับที่เขาปั๊มออกมาไว้อย่างนี้นะครับปั๊มออกมาเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยปั๊มออกมา เขาก็มาแปะไว้อย่างนี้ เนี่ยแบบนี้ สร้างออกมาในยุคประมาณปีพ.ศ. 2485 นะครับ นี่แบบนี้ เห็นไหมครับ ตอนนี้ยาที่ลงเนี่ย เรามาดูยาที่ลงนะครับ ด้านในเนี่ยเป็นกรอบที่งดงามมากนะครับ ลงสีน้ำเงินไว้ ด้านนอกเนี่ยลงสีแดง นี่ในลักษณะแบบนี้ นี่ เหรียญเป็นห่วงเชื่อมนะครับเนี่ยเป็นห่วงเชื่อม เหรียญนี่เป็นห่วงเชื่อมเห็นไหมครับ แล้วด้านหลังเนี่ย เนี่ยเขา รอยเขาเจาะนะครับรอย อ๋อปั๊ม นี่ปั๊มอันนี้มานะครับแล้วรอยเจาะตรงนี้ เจาะนี่ เจาะนี่เราจะเห็น รอยที่เขาติดนะฮะ1 2ก็คือตรงนี้ กับตรงนี้ นะรอยติดแผ่นอันนี้นะครับ แล้วก็ ติดตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วย3ชิ้นเลยนะครับเหรียญอันนี้1เหรียญ2เหรียญคือเหรียญนี้นะครับเหรียญด้านในนี้นะครับ3ก็คือองค์หลวงพ่อองค์รอยองค์หลวงพ่อนี่มาแปะ มาติดอย่างนี้เลยการทำสลับซับซ้อนมาก นะการทำสลับซับซ้อนนี่แบบนี้ นะครับเป็นเหรียญเงินลงยานะครับเป็นเหรียญเงินลงยา ห่วงเชื่อมนะครับ นี่ห่วงเชื่อมแบบนี้ นี่ ห่วงเชื่อม ดูยาที่ลงนะครับ เก่ามากนะครับ ยาที่ลงนี้เก่าเลยทีเดียวนะครับ ข้างมีเป็นเส้นรัศมีเหมือนเหรียญสอดสีนะครับเหมือนเหรียญเงินสอดสีนะ ที่หลังเต่านะฮะอันนี้ก็ลักษณะเป็นหลังคล้ายๆแบบหลังเต่าเหมือนกันนะครับเนี่ยคล้ายๆกับ เขาบุ๋มลงไปในเป็นแอ่งกระทะแบบนี้นะครับ และรอยจานนี้เป็นรอยจานของกลุ่มลูกศิษย์ของท่าน เป็นรอยจานที่ รอยจานนี้ใช่เลยนะครับรอยจานนี้ใช่เลยเราจะเห็นในเหรียญทองคำบางเหรียญที่เป็นเหรียญแปลกๆนะฮะแล้วก็เป็นเหรียญลงถมด้วย นะเหรียญลงถมด้วยนี่แบบนี้แหละครับ ท่าน จำลายมือไว้ให้ดีนะครับ นี่เนี่ย เป็นลายมือของกลุ่มลูกศิษย์ในยุคประมาณปีพ.ศ. 2485 ขึ้นมานะครับ ซึ่งในยุคนี้หลวงพ่อท่านไม่ค่อยมีเวลาแล้วเพราะว่าเป็นยุคสงครามโลกแล้วก็คนเนี่ย แห่กันมาที่วัดหนองโพเพื่อมาขอของดีกราบนมัสการหลวงพ่อเดิมให้หลวงพ่ออาบน้ำให้เหยียบผ้ารอยเท้าให้เป่าหัวให้งานหลวงพ่อจะเยอะมาก งานหลวงพ่อจะเยอะมากลูกศิษย์ลูกหาก็ช่วยกันจารนะครับก็จะมีครูบาอาจารย์หลากหลายครูบาอาจารย์นะครับ ก็มีหลวงพ่อน้อยหลวงพ่อโอดหลวงพ่อโอนหลวงพ่ออ๋อยอะไรพวกนี้ต่างก็ ถ้ามาเยี่ยมท่านหรือว่าอยู่กับท่านนี่ก็จะมาช่วยกันนะจะมาช่วยกัน ในยุคนู้นแล้วก็ยังมีครูบาอาจารย์อีกหลายๆท่านที่ เราไม่ได้ทราบว่า ท่านมาช่วยหรือว่าท่านมาอะไรเนี่ยลายมือหลากหลายลายมือนะครับในยุคปีพ.ศ. 2485 เนี่ยเหรียญแบบนี้นะครับ เป็นเหรียญที่แปลกเป็นเหรียญที่เราไม่ค่อยได้เจอเลยเนื่องจากว่าสร้างน้อยมากนะครับ นี่3ชิ้นนะครับเนี่ย3ชิ้นที่เขาติดกันนะครับที่เขาแยกส่วนกันก็คือเหรียญนี้1เหรียญ ไอ้ตรงกรอบที่เป็นลักษณะไอ้สีน้ำเงินนี้อีก1ชุด แล้วก็มีปั๊มรอยองค์หลวงพ่อเดิมอีกแล้วเข้ามานำมาติด เนี่ยครับ เนี่ยเขานำมาติดอย่างนี้ เนี่ยลักษณะแบบนี้นะครับ เนี่ยลักษณะแบบนี้ เหรียญแบบนี้ถ้าเจอท่านก็เก็บไว้ได้เลยนะครับนี่คือ จากตระกูลของลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมโดยตรงนะครับ ที่เขาเก็บกันมาในยุคนู้นมีหลากหลายนะครับมีหลากหลายรูปแบบ แต่นี่ก็คือหนึ่งรูปแบบนะครับ เก่าเลยนะครับเก่าเลย เชื่อม ดูรอยเชื่อมนะครับ เชื่อมด้วยเงินเหมือนกันนะครับ นี่นะเชื่อมด้วยเงินอย่างนี้นะครับ เก่าคำคร่าแบบนี้นะ เนี่ยเก่าคำคร่าแบบนี้ ท่านเห็นที่ไหนท่านเก็บได้เลยนะครับเหรียญแบบนี้แต่ว่ามันไม่ค่อยมีหรอกมันไม่เห็นหรอกนะครับ ผมก็เห็นอยู่กี่เหรียญล่ะ เห็นอยู่ไม่กี่เหรียญนะครับ ก็เห็นอยู่ในเว็บไซต์ที่เขานำไปปล่อยกันเมื่อสมัยหลายปีก่อนนู้นนะครับ ตอนนี้ไม่เจอแล้วนะฮะไม่เจอแล้วเหรียญอย่างนี้ถือว่าเป็นเหรียญที่หายากอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ก็ นำมาให้พี่น้องได้ชมให้เป็นประสบการณ์ผ่านหูผ่านตานะครับว่าเนี่ยหลวงพ่อท่าน ได้สร้างไว้นะครับหลวงพ่อท่านได้สร้างไว้ และก็ความปราณีตของเหรียญความเรียบร้อยของเหรียญเนี่ยนะครับ นี่นะครับ ของได้สบายใจลายมือนี้นะครับเป็นลายมือของกลุ่มลูกศิษย์นะนะโมพุทธายะนะครับ เรียกว่า งดงามนะครับเรียกว่างดงามและก็ดูง่ายด้วยนะครับสำหรับ การจานแบบนี้นะ เป็นห่วงนะครับนี่ เป็นห่วงที่เขาเชื่อม หน้าตาหลวงพ่อ เนี่ยเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ บางส่วนมันเริ่มผุมันแห้งมากนะครับบางส่วนมันเริ่มผุเพราะผ่านกาลเวลามาประมาณสัก80กว่าปีแล้วนะครับ80กว่าปีแล้วนำมาให้ท่านได้ชม รูปแบบที่งดงามของเหรียญรุ่นนี้นะครับ นี่เหรียญรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ชมอีก เหรียญหนึ่งที่ผมได้ให้ชมอีกชิ้นหนึ่งที่เป็น แหวนลงยาหลวงพ่อเดิมเนื้อเงินลงยานะครับ ชุดนี้แหวนชุดนี้สั่งสร้างมาจากโรงงานเดียวกันกับที่วัดหนองโพเขาสร้าง นะครับเป็นแหวนเหมือนกันเป็นแหวนแบบนี้แหละนะครับ อีกส่วนหนึ่งคุณประดิษฐ์ก็สร้างแบบนี้แหละเหมือนกันเลยนะครับ มีหลากหลายขนาดมีหลากหลายขนาด เป็นแหวนเขาเรียกว่าแหวนลงยาลายธงชาติ นี่นะครับ แหวนลงยาลายธงชาติ มาดูความเก่าของพวกยาที่ลงสียาที่ลงนะครับ นี่ นะครับ สีแดงเป็นสีอย่างนี้นะครับสีน้ำเงินสีขาวสีเหลืองอะไรพวกนี้เป็นแบบนี้นะครับ เนี่ย ความเก่าคร่ำคร่านี่ท่านดูนะครับ นี่ เก่าจริงนะครับ แหวนมีราคาสูงประสบการณ์สูงด้วยนะครับ สำหรับเราจะใส่นิ้วไปนู่นไปนี่นะครับเนี่ยผมใส่ก็จะพอดีอันนี้จะเล็กอุ้ยเดี๋ยวถอดไม่ได้ <coughs> มีหลากหลายขนาดนะมีขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็กนะครับ มีหลากหลายขนาด ด้านในก็จะจานยันไว้ เห็นไหมครับ นะจานยันนะโมพุทธายะไว้นะครับ ไม่ชัดนะ นี่จานยันนะโมพุทธายะไว้นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น โค้ด คำว่าประดิษฐ์นะครับนี่ โค้ดคำว่าประดิษฐ์ก็คือคุณประดิษฐ์เป็นผู้สร้างนะครับเนี่ยคุณประดิษฐ์เป็นผู้สร้างไว้ เนี่ยโค้ดประดิษฐ์นะครับ คราบใครที่เขาใช้มานะ มันไปจับอยู่ใน ซอกของแหวนเนี่ยนะครับ อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นของที่ พบเจอได้ยากนะครับ พบเจอได้ยากแล้วก็มีราคาแพงเป็นแบบเนื้อทองคำก็มีนะครับเนื้อทองคำลงยานั้นหายากนิดนึงนะครับราคาแพงมากนะครับ อย่างนี้ก็ในราคา โหสูงเหมือนกันนะครับราคาสูง เพราะว่า ของวัดหนองโพจะไม่มีการตอกชื่อไว้นะครับอันนั้นเป็นของวัดเลยนะครับแต่ถ้ามีการตอกชื่อเนี่ยก็จะเป็นของคุณประดิษฐ์ลิ้มประยูรเป็นผู้สร้างไว้เป็นผู้จัดสร้างนะครับ ความเก่า สั่งสร้างมาจากโรงงานเดียวกันนะโรงงานเดียวกับที่วัดหนองโพสร้างนะครับแต่ว่าคุณประดิษฐ์ซึ่งถือว่าเป็นลูกศิษย์ผู้ใกล้ชิดหลวงพ่อเดิมอีกท่านหนึ่งนะครับ คาบใครดูดิครับ รอยถูกใช้ถูกอะไรมานะ ครับ เก่ามากนะครับแหวนวงนี้โอเคเลยนะครับสวยงาม นะที่สำคัญก็คือที่มาที่ไปชัดเจนนะครับ ก็ ประมาณนี้ผมเอา วัตถุมงคลที่เป็นของ ไม่ได้พบเจอได้ง่ายๆนะครับ เอามาให้กับพี่น้องได้ชม เพื่อเป็นประสบการณ์ทางหูทางตาผ่านหูผ่านตาเวลาเราไปเจอที่บ้านคนเฒ่าคนแก่หรือไปเจอในสถานที่ใดก็แล้วแต่นะครับ เราก็สามารถจะนำไปใช้พิจารณาประกอบการตัดสินใจได้นะครับ โอเคครับพี่น้องวันนี้ก็ประมาณสัก20กว่านาทีนะ พี่น้องท่านใดถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาเรียนรู้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะฮะจะได้ไม่พลาดวิดีโอที่ผมได้ทำออกมาเป็นประจำประจำทุกวันนะครับแต่ว่าเมื่อวานไม่ได้ทำเมื่อวานก่อนก็ไม่ได้ทำนะวันนี้ผมมาทำให้กับพี่น้องได้ชมโดยการเอาพวกเหรียญ และแหวนในยุคประมาณปีพ.ศ. 2480 กว่าๆเอามาให้กับพี่น้องได้ชมนะครับ อย่าลืมนะครับพี่น้องท่านใดที่อยากจะพูดคุยกับผมก็มาทางเบอร์โทร 0863529656 ท่านสามารถเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วยเบอร์โทรเท่านั้นนะครับ อย่าเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วย ID ไลน์มันเป็นไลน์เก่าผมเข้าดูไม่ได้ท่านต้องเพิ่มเพื่อนด้วยเบอร์โทรเท่านั้นอันนี้เป็น อันนี้บอกไว้เลยนะครับบางคนก็มาคอมเมนต์บอกว่าผมไม่อ่านไลน์ผมไม่รับเป็นเพื่อนที่เป็นอย่างนั้นเพราะว่าเข้าไลน์เก่านะครับท่านไป add ไลน์หรือว่าไปเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วย ID ไลน์ผมเลยเข้าดูไม่ได้นะ ท่านต้องเพิ่มเพื่อนด้วยเบอร์โทรเท่านั้นนะครับ โอเคครับพี่น้องครับสำหรับวันนี้ก็คงจะยุติไว้เพียงเท่านี้เวลาประมาณ20กว่านาทีนะครับก็ถือว่าไม่สั้นไม่ยาวนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องท่านใหม่ๆไม่มากก็น้อยนะครับแล้วก็ขอบารมีหลวงพ่อปกป้องคุ้มครองรักษาพี่น้องให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปนะครับครับสวัสดีครับผมมิสเตอร์แซมครับ
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.